ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ สี่ข้อห้ามสำคัญที่ผู้บูชาสาริกาต้องรู้ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ข้อห้ามสาริกาที่ควรรู้ในการบูชา ว่าข้อห้ามสาริกามีอะไรบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องศึกษาให้ดีเสียก่อน หลักๆนั้นก็จะเป็นข้อห้ามสาริกาลิ้นทอง และข้อห้ามสาริกาคู่ หรือแม้แต่ข้อห้ามการสักยันต์สาริกา ซึ่งผู้บูชาส่วนใหญ่นั้น มักจะสนใจกันเพียงแต่ว่า สาริกาลิ้นทอง ช่วยอะไร พลังแห่งพุทธคุณ หรือมวลสารต่างๆ เด่นด้านไหนบ้าง อาจเป็นเพราะว่าสาริกานั้นได้รับความนิยมในการบูชาอย่างมาก จึงมักจะได้ยินได้ฟังประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์ต่างๆมากมาย แต่ทราบหรือไม่ว่า ต่อให้สาริกาถูกปลุกเสกมาดีขนาดไหนก็ตาม หรือจะได้รับการสักยันต์สาริกาจากอาจารย์ที่เก่งที่สุดก็ตาม แต่เมื่อนำมาบูชาแล้วทำผิดข้อห้าม ก็อาจจะส่งผลเสียต่อผู้บูชาได้เช่นกัน สำหรับข้อห้ามในการบูชาสาริกา มีดังนี้ หนึ่ง ห้ามพูดหยาบคาย ส่อเสียด หรือยุแยงให้ผู้อื่นทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำให้เกิดความแตกแยกผิดใจกัน โดยเฉพาะผู้ได้รับการลงสาริกาลิ้นทอง นอกจากจะทำให้อำนาจพุทธคุณไม่บังเกิดผลแล้ว ยังเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจ และอาจเป็นการสร้างศัตรูอีกด้วย สอง ห้ามถ่มน้ำลายลงพื้นธรณี เพราะถือว่าเป็นการกระทำลบหลู่ต่อแม่ธรณี อีกทั้งพระเวทที่ได้รับการประสิทธิ์ในมนต์สาริกาลิ้นทอง นั้นมีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งผู้ที่ได้รับการลงสาริกาลิ้นทอง มาแล้วด้วยนั้น ยิ่งไม่ควรกระทำโดยเด็ดขาด สาม ห้ามกระทำจาบจ้วงลบหลู่ดูหมิ่นบุพการี ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ซึ่งถือเป็นการอกตัญญูอย่างที่สุด อำนาจพุทธคุณนั้น หากอยู่ในมือของผู้ที่คิดดีทำดีแล้วไซร้ จะยิ่งมีแต่ส่งเสริมให้ผู้นั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง หากผู้นั้นเป็นบุคคลที่อกตัญญู จะนำพาให้ผู้นั้นมีแต่ความตกต่ำอับจนหนทาง การบูชาสาริกา ก็จะไม่บังเกิดผลใดๆเลย สี่ ห้ามลบหลู่ดูหมิ่นครูบาอาจารย์ ผู้ที่ปลุกเสกสาริกา หรือครูบาอาจารย์ผู้สักยันต์สาริกา หรือลงสาริกาลิ้นทองให้ เพราะจะทำให้พุทธคุณต่างๆนั้นเสื่อมลงอีก ทั้งยังเป็นการอกตัญญูต่อครูบาอาจารย์อย่างร้ายแรง ศิษย์มีครูเหมือนงูที่มีพิษ แต่หากศิษย์คิดล้างครูแล้ว ย่อมพบแต่ความวิบัติ หาความเจริญไม่ได้แน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวของสี่ข้อห้ามสำคัญ ที่ผู้บูชาสาริกาต้องรู้ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา